มากันที่หนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนกอล์ฟ พิชญะดีกว่ากับความรักของลูกครึ่งฝรั่ง
นี่ ความรักก็ไปได้สวยประมาณนี้นะคะ
เออ
แล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้ก็ขยันทำงานเก็บเงินด้วย
เพื่อที่จะ
เพื่อที่จะยังไม่แต่งงานนะ
อ๋อยัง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 
<laughs> เกินมาซะตื่นเต้นเชียว
อ๋อ อ๋อเกริ่นมา เออเขาขยันมากนะจ๊ะชั่วโมงนี้ก็ต้องยกให้นักร้องหนุ่มคนนี้นะคะเพราะว่าโหมทั้งงานเพลงงานละครไปกับธุรกิจส่วนตัว
อืม
เนื่องจากต้องเร่งปั๊มเงินก้อนใหญ่ค่ะไม่ใช่ว่าจะเก็บตังค์แต่งหรอกนะจ๊ะเพราะเตรียมผ่อนบ้านหลังโตให้คุณพ่อนั่นเอง
อ่า
ก็คือทำก็เพื่ออนาคตอยู่แล้ว เพื่อคุณพ่อคุณแม่ด้วย จริง ๆ ก็คุณพ่อคุณแม่กำลังจะสร้างบ้านที่แบบอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ถ้าเราทำธุรกิจตรงนี้ได้ เราเอาเงินส่วนหนึ่งของส่วนหนึ่งหรือว่าส่วนแบบทั้งหมดก็ได้อะไปปะตรงช่วงที่เป็นเรื่องบ้านให้จบก่อนอะไรเงี้ยแล้วมันที่เหลือก็มาเก็บเป็นอนาคตของเราต่อไป ยังไม่แน่ใจว่าใหญ่ขนาดไหนอะครับ ก็ เมื่อไหร่ น่าจะเร็วๆนี้ครับใช่ยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อเลยว่าเขาจะเริ่มแบบกระบวนการสร้างเมื่อไหร่แต่ว่าเขาเอา plan เอาอะไรมาดูแล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะแพงน่าจะแพงอยู่นะครับ ก็ โอ้ไม่รู้เป็นเรื่องของอันนี้คุณพ่อคุณแม่เป็นดูแลเรื่องราคาครับ
อือหือ
นี่หนึ่งในตัวอย่างลูกกตัญญูสามารถส่ง iOS มาบอกได้
เออ นะแล้วก็วงเล็บมาด้วยว่าอินไซต์
ได้ลุ้นของรางวัลไปอีก
อืม
<laughs> แบบนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างดีๆเนาะซื้อบ้านให้คุณพ่อแบบนี้นะคะ ก็อยากทำให้ได้บ้างเก็บตังค์อยู่
แหมมีทั้งธุรกิจมีทั้งละครมีทั้งอีเวนต์มีทั้งเพลง
เออ อืมสุดยอด
นะสบายอยู่แล้วพอคุณพ่อเสร็จแล้วก็มาแต่งงานที่หลังนะ
ไปค่อยเป็นครอบครัวของตัวเองแยกมาทีหลังลุ้นอยู่นะคะ
เออค่ะ